ไปดูที่ด่านหาดเล็กจังหวัดตราดนะคะ ตอนนี้เงียบเหงาพอสมควรทีเดียวค่ะ หลังจากที่สถานการณ์ไทยกัมพูชากระทบเศรษฐกิจชุมชนชายแดน บรรยากาศบริเวณหน้าด่านชายแดนถาวรบ้านหาดเล็กจังหวัดตราดนั้นก็ยังคงเงียบเหงากันอย่างต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจการค้าปลีก การท่องเที่ยวและการสัญจรข้ามแดนที่สังเกตเห็นได้ว่าลดลงอย่างชัดเจนค่ะ โดยด้านผู้ประกอบการขนส่งก็จะต้องเร่งเคลื่อนย้ายสินค้าให้ทันในช่วงเวลาการเปิดปิดของด่าน ซึ่งก็ถูกกำหนดเอาไว้อย่างเข้มงวดทั้งในฝั่งไทยและกัมพูชา ส่งผลให้ปริมาณสินค้าที่ผ่านเข้าออกลดน้อยลง ขณะที่ตลาดชายแดนที่เคยคึกคักเนี่ยปัจจุบันก็ซบเซาค่ะ นักท่องเที่ยวลดลงอย่างต่อเนื่อง ร้านค้าหลายแห่งปิดตัวลง หรือบางแห่งก็มีการปรับลดจำนวนสินค้าเพื่อประคองธุรกิจให้ดำเนินต่อไปได้ค่ะ ทางด้านนางสาวโสนิตาจรุงศิลป์อาชีพรับจ้างหิ้วและฝากส่งสินค้าจากฝั่งไทยไปยังกัมพูชา ก็บอกว่าตอนนี้ประสบปัญหาจากระบบสื่อสารที่ไม่เสถียร ลูกค้าทั้งชาวกัมพูชาและชาวไทยที่ทำงานในนิคมอุตสาหกรรมเกาะกงกัมพูชา ไม่สามารถติดต่อได้อย่างต่อเนื่องทำให้มีสินค้าที่ต้องส่งเนี่ยมันตกค้าง แล้วยอดสั่งซื้อส่วนหนึ่งก็ลดลงซึ่งเธอก็ระบุนะคะว่าลูกค้าหลายรายไม่กล้าสั่งของเพิ่มเติม เพราะกังวลกับความไม่แน่นอนของสถานการณ์ในพื้นที่ค่ะ
แล้วตอนนี้เขาก็ไม่กล้าสั่งของแล้วค่ะเพราะกลัวด่านปิดแล้วมันจะของเขาจะ <laughs> ยังอยู่ที่เราเขาก็เลยยังไม่สั่งของกันก็ยังมีหลงเหลืออยู่บ้างบ้างอะค่ะบางทีหนูก็ว่าเอ๊ะทำไมหนูส่ง หนูส่งไลน์ไปแล้วเขาเหมือนแบบไม่เห็นตอบโต้อะไรหนูเลยพอตอนเย็นเขาก็บอกว่าเขาไม่มีสัญญาณนะคะอันเนี้ยมันจะแบบ สื่อติดต่อกันไม่ได้เลยต้องแบบเขาบางคนเขาไปหาสัญญาณเน็ตจากตรงนู้นตรงนี้เพื่อจะคุยกับเราค่ะพี่อยู่ก็สัญญาณหายเลยค่ะเมื่อวานลูกค้าเขาบอกว่าหนูส่งรูปอะไรไปเขามองไม่เห็นเลยแต่ว่าถ้าเราพิมพ์เป็นภาษาไปเขาก็ แบบจะอ่านแล้วพี่เออหนูก็บอกเขาว่าเออพัสดุวันนี้มานะกี่ชิ้นกี่ชิ้นอะไรเนี่ยเดี๋ยวพอเขามีสัญญาณมันก็เด้งขึ้นเองค่ะเขาก็กลัวเขาก็กลัวด่านจะปิดเขาตอนนี้มันแบบเขาแข่งแข่งกับกับเวลาค่ะมันก็ยิงแล้วแล้วใหญ่เลยแบบจะออกไปอย่างเดียวคนขายของอยู่แถวนี้คือจบจบ
โดยจากการสอบถามแรงงานที่รับจ้างขนของไปยังกัมพูชานะคะ ก็ทำให้ทราบได้ว่า มันได้รับผลกระทบในด้านการสื่อสารในฝั่งกัมพูชาที่มีการจำกัดการใช้ไฟฟ้าและสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากประเทศไทยทำให้ไม่สามารถติดต่อสื่อสารได้อย่างสะดวกส่วนผักผลไม้ตอนนี้ก็เริ่มมีราคาสูงขึ้นค่ะซึ่งทางนี้ผู้ประกอบการและแรงงานชาวกัมพูชาในพื้นที่ต่างก็อ้อนวอนให้สถานการณ์ชายแดนนั้นคลี่คลายโดยเร็วเพื่อให้เศรษฐกิจในชุมชนชายแดนนั้นกลับมาฟื้นตัวและเพื่อประโยชน์ร่วมกันของประชาชนทั้งสองประเทศจะได้สามารถเดินหน้าต่อได้ตามปกติค่ะ